ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายชาวนาครับ อันนี้ก็ได้เลิกแล้วครับ เปลี่ยนซีล เอ็ม หกสอง ครับ ล้อหลังทั้งสองล้อเลย อันนี้ตอนมีประกันเนี่ยก็ไปเปลี่ยนรอบหนึ่งแล้วนะครับ พัน พันชั่วโมงนี่แหละ อันนี้สองพัน สองพันต้นๆครับ สองพันหน่อยๆ ก็รั่วแล้วครับ สอง สองล้อเลยเหมือนเดิม ส่วนล้อหน้าก็เปลี่ยนไปตอนพัน พันสี่พันห้าร้อยนี่แหละ สองข้าง แล้วก็ทั้งตัวนอนตัวตั้งเปลี่ยนหมดครับ ตอนนั้นอยู่ในประกันครับ ให้ช่างมาทำ ทีนี้หมดประกันแล้วครับ ทำไมมันเปลืองซีลจังเลย ล้อหน้าหนึ่งครั้งครับ ตอนหนึ่งพันห้าร้อยนี่แหละ โดยประมาณ ทั้งตัวนอนตัวตั้งสองฝั่ง แล้วก็ข้างหลังครับ ครั้งที่สองครับ รั่วแรงด้วยนะครับ จอดนี่เปียกเลยนะครับเนี่ย ครั้งที่สอง ตอนนี้รถสองพันชั่วโมง สองพันหน่อยๆ ครั้งแรกก็พันครับ พันชั่วโมง อันนี้ไปหมดแล้วครับ จะได้ทำแล้วครับนี่ หลุดแล้วครับนี่ พวกนี้ก็จะหลุดแล้วครับ แต่รถผมอยู่ในน้ำครับ น้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย บูทคานนี้ก็สึกเยอะครับ ฝั่งนี้ จะทำเลยครับ ช่วงว่างพอดี สิ่งที่กลัวคือระบบ ชัตเทิลครับ แต่กลับไม่มีปัญหาครับ นิ่งๆเนียนๆเหมือนเดิม เร็วๆ ยังเร็วอยู่ครับ แต่ซีลนี่นะ เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้ว ถอดเยอะเอาเรื่องอยู่นะนี่ ดูแล้ว น่าจะถอดตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็พวกนี้ ตัวนี้ก็ต้องเอาลงครับ นี่คานนี้ ก็ต้องปล่อยคลายอิสระให้มันขยับได้นิดนึง เออค่าบริการถามศูนย์ก็สองพันครับ ข้างละพัน แต่ว่าก็ลองทำเองดีกว่า ก็ไม่ต่างจาก สี่เจ็ด หรอกผมว่า อันนี้ก็ ห้าศูนย์ ที่เอามาใหม่ครับ ไปทำงานแล้วหนึ่งวัน งานก็มีครับ แต่ว่ารอคันนี้ก่อน นี่ครับจาก เอ็ม หกสอง เพราะว่า สี่เจ็ด ผมเอากลับบ้านครับ ไปทำงานอยู่บ้าน อยู่นี่ก็เลยเหลือ สองคัน ก็โอเคครับ เดี๋ยว ผมถอดล้อถอดอะไรก่อน เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วครับ ซีล ถอด ถอดยากไหมก็ไม่ยากครับ แต่ว่าหนัก หนักนิดนึง ต้องสายพานคล้องแล้วก็ใช้เหล็กหามช่วยกันครับ นี่ครับ เป็นรอยครับ ไม่ใช่รอยบุบนะ นี่เป็นรอยตรงนี้ ทำไมมัน มันไปเร็วกว่ารุ่น L ครับ อืม สี่เจ็ด ผมเปลี่ยนตั้งนานแล้วยังไม่เป็นไรเลย อืม จับตัวเนี่ยลึกเลยครับ รู้สึกเลย ยังก็ยังไม่แข็ง แต่ก็ดีตรงของคูโบต้ามันเปลี่ยน เปลี่ยนพร้อมบ่าครับนี่ ก็เหมือน เหมือนใหม่เนาะ ไม่ต้องเอาเพลาไปทำ แต่ว่าตอนนี้ก็วันนี้น่าจะได้ข้างเดียวครับ เพราะว่าต้องถอดน็อตอีกฝั่งหนึ่งมารวมฝั่งนี้ครับ เพราะว่าน็อตฝั่งนี้ด้านล่าง ด้านล่างผุ แล้วก็ไปซื้อน็อตครับ ไม่มีของต้องสั่ง โอ้น็อตด้านล่างต้องใช้เบอร์สิบหกนี่ครับ เบอร์สิบหกตอกเข้าครับ แล้วก็ขันออก ฝั่งละสามตัวแหละที่ผุ นี่ครับ ด้านล่าง ตรงนี้ครับ ข้างบนไม่เป็นไร ก็เลยเอาข้างเดียวก่อน รอของก่อน โอเคครับ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ประกอบ มาดูต่อครับ อันนี้ก็ล้างอะไรนะครับ อันนี้อีกข้างหนึ่งครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเสร็จแล้วครับ ก็ต่อด้วยฝั่งนี้ครับ ทำทีละข้างครับ ไม่กล้าถอดทีเดียวสองข้างครับ กลัว กลัว ปลอดภัยไว้ก่อนแหละ <laughs> ก็ล้างเอี่ยมๆครับ นี่ครับ ล้างแบบกิ๊บๆเลย ก็จะประกอบ นี่ครับ ซีลตัว สี่ร้อย ครับ สี่ร้อย กว่าบาทนี่แหละ แต่ก็ถอดเยอะเอาเรื่องนะครับ ก็ใส่ไม่ยากครับ เดี๋ยวก็แยกออกจากกันแล้วก็สวมลง มือเดียวครับ อันนี้ซีลเก่าครับ เดี๋ยวเอามารอรอสวมแล้วก็ตี ก็ใส่บาร์ซีลฝั่งนี้แล้วก็ ฝาน็อตจับสี่ตัวในฝาตรงนี้แล้วก็สวมลงฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ง่ายๆนี่ ล้างแล้วครับ ก็จะประกอบ ประกอบแล้วก็แต่วันนี้ยกไม่ได้ครับน็อตไม่มี น็อตขันรอบนี่ ขาดหกตัวครับมันขึ้นสนิมก็เลยรออยู่ น่าจะได้ของพรุ่งนี้นะครับน่าจะยกใส่พรุ่งนี้ครับวันนี้ก็จะประกอบแล้วก็จะซีลไหมครับกันฝุ่นเข้า อืม โอเคครับเดี๋ยวผมประกอบกัน ก็ เรียบร้อยแล้วครับ รอพนักงานมายกอยู่ครับ อันนี้ประกอบเสร็จแต่เมื่อวานครับ เมื่อเช้าไม่ได้ทำครับแห้ง
อืมบอกตรงนะว่า
เอาความจริงละ อันนี้ไล่อัดปอนนะครับ ก็ อันนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรหนักแล้วครับทีนี้ ดึงนุ่งๆนี่ดึงกระชากได้ขาดดิ เห็นปะดึง กาวก็ไม่ต้องทาเยอะครับ เหล็กมันยังไม่เป็นสนิม ทาน้อยๆยังเป็ดเยอะขนาดนี้เลย นะ ก็ใส่ยากก็ตัวนี้ครับ ขยับให้มันตรง ตอนล่องหมุนนั่นนี่กันนะ นี่ ล่องเบรกกัน มันเดินหนาก็ได้ดอก โอ้ยก็ดึงมือหนึ่งหมุนมือหนึ่งไงจีอยู่ไปติ เออ เอา
โอ้เจ็บมือ อยู่
อีกแค่นึงกันนะ อืมโอเคครับผ่าน ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใส่ล้อแล้วก็ ประกอบพวกคานเสาค้ำหลังคาก็ จบครับ แต่ว่าก็จะมาทำตัวนี้ต่อครับ นี่ หลวมหลวมเยอะเลย แต่ว่ามีงานดันดินอยู่บ้านอีกต้องเอาคันนี้ไป อันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวตัดเปลี่ยนพรุ่งนี้เช้าครับ เติมน้ำมัน ยู ดี ที ก็โอเคแล้วครับ กองก็เปลี่ยนเรียบร้อย ก็โอเคครับผม เรียบร้อย เอ็ม หกสิบสอง สองพัน ชั่วโมง ซีลสองรอบ ก็ฝากติดตามช่องนะครับ สหายชาวนา สวัสดีครับ